ดอกไม้ดอกไม้พี่ภูมิไปไหนเอ้า พี่ภูมิไปไหนอุ้ยพี่ภูมิไปไหนเอ้าช้าช้าไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
Slow down, this is a slope.
แปะแปะแปะด้วยลูก Clap your hand, clap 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 อ่ะตึงตังตึงตังตึงตังอ้าวช้าช้านะ bye bye ป๊าป๊าด้วย bye bye อุ้ยอุ้ยอุ้ย that's a tree อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้งหน้าเด้งหลัง bye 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 ปีทำไมเราไม่ดูถนนล่ะ ส่องดูแต่ต้นไม้ ดูมันดูมันดูมันดูแต่ต้นไม้ ตอนนี้พีทอายุเท่าไหร่1 ขวบกับ1 สัปดาห์ เก่งแล้วนะ ไม่ลงครับ ไปด้านโน้น